ก่อนหน้านี้คุณพัฒนามีอาชีพอะไรอะคะ
จริงๆตลอดระยะเวลาที่การทำงานที่ผ่านมาเนี่ย ผมเป็น พนักงานบริษัทที่ทำงานกับ บริษัทที่สำรวจและผลิตปิโตรเลียมเป็นหลักนะครับ
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนฉอชิงขอไข่สามสองสองสองกรุณาเลื่อนรถด้วยนะครับขอบคุณครับ
ตลอดระยะเวลายี่สิบ ปีสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย แต่ว่า ในขณะที่เป็นพนักงานบริษัทอยู่เนี่ยผมอยู่ในองค์กรที่เรียกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยบนถนนเป็นอย่างยิ่งนะครับก็เลยได้มีโอกาส เรียนรู้แล้วก็สัมผัสกับ ความสำคัญนะครับในเรื่องของความปลอดภัยบนถนน แล้วขณะนี้ผมก็ทำหน้าที่เป็นวิทยากรอาสา ในเรื่องของการขับขี่เชิงป้องกันอุบัติเหตุครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยกับบทบาทที่เรากำลังจะเริ่มต้นใหม่นะคะ มันจะทำให้เรา ออกไปมีอาชีพเป็นนักขับรถบรรทุกมืออาชีพเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนให้ทราบว่าความเป็นมืออาชีพเนี่ย จริงๆแล้วผมคิดว่าในรถรถเล็กเนี่ยนะฮะไม่ใช่รถบรรทุกเนี่ยผมเป็นมืออาชีพอยู่แล้วที่เรียกว่าเป็นมืออาชีพก็คือเราวัดกันที่ผลที่ออกมานะครับคือหนึ่ง ขับรถยังไงไม่ไปชนเขา สองขับยังไงไม่ให้เขาชนเรา แล้วก็สามทำยังไงไม่ไม่เป็นเหตุให้ผู้อื่นชนกันอันนี้คือเรียกว่า เป็นนักขับมืออาชีพนะครับถ้าทำได้แบบนี้ ในระยะต่อไปเนี่ยเนื่องจากผมไม่มีโอกาส ได้เป็นพนักงานขับรถบรรทุกจริงๆนะครับ แต่เนื่องจากงานเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ถ่ายทอด ในเรื่องของการขับขี่อย่างปลอดภัยเนี่ยให้กับ คนที่ขับรถทั่วไปนะครับไม่ไม่เลือกว่าจะเป็นรถส่วนตัวหรือว่ารถบรรทุก หลังจากการอบรมครั้งนี้แล้วก็คิดว่าได้เติมเต็มในส่วนที่ผมยังขาดอยู่ก็คือ ทักษะในการ ขับรถใหญ่นะครับ อะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับรถใหญ่ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างจากรถเล็กเนี่ยผมสามารถที่จะนำไปถ่ายทอดต้องบอกว่า ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสอันนี้เพราะว่าการให้โอกาส เช่นนี้ความรู้มันไม่ได้อยู่ที่ผมคนเดียวไม่ได้อยู่แค่คนขับรถคนเดียวแต่สามารถนำไปถ่ายทอด ให้กับคนขับรถบนถนนอื่นๆได้ด้วยครับ
ค่ะ โครงการดีๆของขนส่งทางบกร่วมกับฮีโน่เนี่ยจะสามารถเขาเรียกว่าสร้าง ปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการการขับขี่ที่ถูกต้องยังไงบ้าง
ขณะนี้ในเรื่องของการขนส่งนะครับโลจิสติกส์ประเทศไทยเนี่ยเติบโตมากอาจจะถือว่าเป็นฮับของ Southeast Asia ก็ได้นะครับ การเจริญเติบโตอันนี้ถ้าหากเราไม่มีการพัฒนา บุคลากร ที่เกี่ยวข้อง ทั้งในด้านการบริหารจัดการและก็ผู้ที่มีทักษะในการขับรถบนถนนอย่างต่อเนื่องอย่างถูกต้องเนี่ย ก็จะสร้างปัญหาให้กับ การเจริญเติบโตทางด้านขนส่งนะครับ การพัฒนาบุคลากรเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ตรงประเด็นนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุ บนถนนเนี่ยเกิดขึ้นได้หลักๆสามประการหนึ่งสภาพรถ ในฐานะของผู้อบรมการขับขี่เชิงป้องกันอุบัติเหตุเนี่ยผมให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สอง สภาพถนนและสิ่งแวดล้อมต่างๆผมให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน แต่เหตุอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนทุกวันนี้มันมาจากพฤติกรรมของคนขับซึ่งประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การที่ให้ความรู้อย่างถูกต้องให้การอบรมอย่างต่อเนื่องกับบุคลากรที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุและจะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยืนในยั่งยืนในระบบการขนส่งครับ
ขอบคุณค่ะ สัมภาษณ์นี่นึกว่า